โอ้ ตลับเมตรฮวงจุ้ย อาจารย์ตลับเมตรฮวงจุ้ยเนี่ยค่ะ นอกจากจะวัดขนาดมงคลของประตูกับเฟอร์นิเจอร์ในบ้านแล้วเนี่ย วัดส่วนสูงได้ด้วยไหม
ก็ลองวัดดูสิ แหมถามซะทุกเรื่องเลย
ที่มันเป็นหล่อแกอิเล็กทรอนิกส์ไง ที่อาจารย์บอกอะที่พัฒนาสุดยอดเนาะ โอ้ยอะ
อะไร
พี่โอ
เนี่ยมีเรื่องอีกละมีเรื่องอีกละ
ป๊อปปี้ ฉันมีฟังก์ชันมาเล่น
อีกละ
นี่ดูดูดู ตลับเมตรฮวงจุ้ยอะ
รู้แล้วไง
อาจารย์บอกว่าวัดส่วนสูงคนได้ด้วยนะ ไม่ได้วัดแค่ขนาดความมงคลของโต๊ะ หรือว่าเฟอร์นิเจอร์เท่านั้น
Really?
จริงไป
อ๋อไปไหนเออ
ไปเล่นกันเอ้าก็ไปเล่นด้วยกันไง เฮ้ย
คนเรื่องอะไรเนี่ย
เริ่มจากพี่โอก่อนละกัน
โอ้ย
มาเดี๋ยวหนูวัดส่วนสูงให้
ตลอดอ่ะ
อาจารย์มานี่หน่อยค่ะ
อะไรกันนักกันหนา จะใช้อาจารย์อีกแล้วสิ อะไรอะไร
โอ้ย
อาจารย์คะวัดส่วนสูงพี่โอว่าอันไหนเป็นมงคลไม่เป็นมงคล
อ่ะลองวัดดูสิ ลองวัดดูไว้ ดึงดึงขึ้นแล้วล็อกไว้
หนึ่งร้อยห้าสิบสี่จ้ะ
หน่อยลง หนึ่งห้าสี่
ป๊อปปี้เช็คสี
ดีไหมดีไหมหนึ่งห้าสี่ความหมายเท่าไหร่
ในตลับเมตร
ได้ทรัพย์สมปรารถนาดังหวัง
ได้ทรัพย์สมปรารถนาดังหวังอุ้ย
ถึงว่ารวยรวยรวย
แต่พอใส่รองเท้าปุ๊บเนี่ย เงินไปเลย
ขอยับนิดนึง
อ๋
มันก็
อ๋
อ
หนึ่งห้าสี่มันก็จะเสริมเป็น
อ
หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าแปดอะไร
อ๋อ
อ๋อ
อย่าใส่ส้นสูงเด็ดขาดถ้าอยากรวย
อ๋อ แล้วอย่างเนี้ยค่ะ พี่โอเขาวัดจากตรงไหนคะอาจารย์วัดจากผมที่สูงที่สุดเหรอ
วัดจากส่วนที่สูงสูงที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเราทำผมยกสูงเนี่ยมันก็เสริมใส่รองเท้าส้นสูงมันก็เสริม
อ๋อ อืม
ถ้าเราเตี้ยเราก็ ใส่รองเท้าทำผมให้สูงขึ้น
อ๋อ
ทาเจลให้อยู่ทรง
ก็คือที่เสริมส้นรองเท้าก็ได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ได้
อ๋อ
ครับ
หรือว่าทำผมให้สูงขึ้นเพราะว่าถ้าถ้าเราแบบจะให้เตี้ยลงก็ไม่ได้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
อืม
เตี้ยลงมันก็อย่างนี้สิ
ได้
นอกจากสถานที่เฮงแล้วตัวเราต้องมีพลัง ฮวงจุ้ยต้องได้สามอย่างต้องจัดสามอย่างชะตาฟ้า
อืม อ๋อ
ชะตาดิน ชะตาคน
ดีนะเนี่ยที่ความสูงยังอยู่ในแรงดี
อืม
นั้นถ้าพี่ใส่รองเท้าขึ้นอีกหนึ่งเซนล่ะมันจะยังดีอยู่ไหม
พี่ลองดูซิเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบห้าใช่ไหมพี่โอ
ใช่
ก็ยังดีอยู่ค่ะเป็นร่ำรวย
อุ้ยร่ำรวย
โอ้โห
ลาภได้ทรัพย์สิน
ก็ยังดีอยู่
แต่อย่าเผลออย่าเผลอยกทรงสูงนะ
อืม
นั้น
หวีผมเรียบ
ผ่าน
หนูอยากลองบ้างอ่ะ ได้ป่ะพี่โอ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคนะคะ
ค่ะ
ปึ๊บเท่านี้เลยค่ะออกมาได้ค่ะลูก
อะไร พี่ดำล้วนเลย
ร้อยหกสิบสาม
ร้อยหกสิบสามสโลลี่ อุ้ย
ประทุษร้ายภัยมาถึง
อุ้ยตายแล้วทำไงเนี่ย
นี่แหละ
ประทุษร้ายใครมาถึง
ก็ใส่รองเท้าหนาหน่อย
ว้าย
มันต้อง
สักสองเซนนี่ไง
ต้องขึ้นไปถึงเท่าไหร่คะอาจารย์
อ่า ตรงที่ดีอยู่ตรง
ค่ะ
หนึ่งหกหกลองดูสิหนึ่งหกหกหนึ่งหกเจ็ดความหมายคือ
หนึ่งหกหก
หนึ่งหกเจ็ดก็นะ
อะไร
อ่ะ
หนึ่งหกหกหนึ่งหกเจ็ด
รวยมากได้ทรัพย์สิน
โอ้ ต้องเพิ่มความ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นก็ใส่รองเท้าที่สูงสัก
สูง ค่ะ
สองสามเซน
สองสามเซน
โอ้
อาจารย์คะยังไม่หมดค่ะ
ยังไม่หมด
เหลืออีกหนึ่งคนค่ะ
เหลืออีกหนึ่งคน
ฉันอยากดูของเธอ ปึ๊บ อ่ะออกได้
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ดความสามารถถอยหลังส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ส่งเสริมก็คือบุญส่งเสริม
อัง แล้วหนึ่งห้าแปดล่ะเมื่อกี้มันก้ำกึ่งหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
อ๋อก็ยังดีแต่ว่าก็ยังถอยหลังอยู่ดีเนาะ
ใช่เพิ่มสิบเซนค่ะทุกคนค่ะรู้ละพี่โอ วิธีแก้ของบ๊อบปี้
ทำไม ทำอะไร
ไปเกิดใหม่
โอ้โห
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น
กัน
ใส่ส้นสูงหน่อยใส่รองเท้าพื้นสูงขึ้นหน่อย
อ๋อแล้วก็ปัดผมให้สูงนิดนึง
อ่า ก็ตีโปยกกระบัง
อุ้ย แกไม่ต้องไปเกิดใหม่แล้วว่า
ก็ใส่รองเท้าที่หนาขึ้นหรือส้นสูงถ้าชอบแต่ถ้าทำงานที่มันเอ่อไม่ปลอดภัยเราก็ใส่แบบส้นสูงแล้วก็ยกทรงผม
หรือว่าเราทำทรงนี้ให้ป๊อปปี้ดีไหมอย่างเงี้ย
อ่า
เท่
นั่นแหละลองดูไม่ลองไม่รู้ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ตอนนี้เราได้วิธีแก้แล้วนะถ้าในกรณีที่ส่วนสูงไม่ถึงของพี่โอเนี่ยถึงแล้วก็ใส่เสื้อสีใส่ของมงคลอะไรให้เสริมความมงคลไปส่วนเราป๊อปปี้ หนึ่งคือไปหาเสริมส้นได้
อืม
สองคือเซ็ตผมให้มีความสูงนิดนึงเพื่อ
ทำทรงผม
อืม
เสริมให้ได้ขนาดแต่ของป๊อปปี้เนี่ยค่อนข้างจะห่างเยอะก็อาจจะ
เกิดใหม่
เกิดใหม่
ถ้าได้ทั้งขนาดดีสีส่งเสริม
สีส่งเสริม
เฮงเฮงรวยรวยแน่นอน
โอเค
โอเค
ไป จับมือไปซื้อกันไปค่ะอาจารย์ไปช่วยลูกหนูด้วยค่ะ
ไปซื้อนะไม่ไปเกิดใหม่
ไปไปไปช่วยเลือก
ไป อาจารย์บ๊าย
ไปหา
กัน
บายค่ะอาจารย์บ๊ายบาย
อุปกรณ์เลย